สวัสดีค่ะวันนี้สาวเมืองบัว channel วันนี้ทำส้มตำค่ะใส่ลูกชิ้นปลาใส่
ปลาหมึก
ปลาหมึก แล้วก็ข้าวโพดค่ะ น้ำปลาร้ายั่วๆเลยจ้าก่อนจะชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณแม่เอลบางปนกรุ๊ปเรียกจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว channel สาวเมืองบัว channel กับน้องบิ๊กขอบคุณจากใจนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้า กินส้มตำค่ะส้มตำ คนในซอยใครอยากกินส้มตำบ้าง มากินด้วยกันเลยจ้า มาค่ะใครจะกินส้มตำส้มตำเยอะๆมาแล้วจ้า พี่ดำมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว อย่าเอาเลยเลยมันไม่เอาอันนี้ค่ะ ผักก็มีผักกัด โอ้โหยืนกินก็ได้ค่ะพี่ <laughs> แซวพี่เขาน่าค่ะเรียกไม่ยอมมากินค่ะอันนี้มีผักกาด ผักก็มีผักกาดขาวค่ะแล้วก็เอ่อดอกแค แล้วก็ผักกระถินค่ะ เก็บมาตั้งแต่เช้าไม่ได้เข้าตู้เย็นมันดูจะเหี่ยวนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้า
นะคะปลาหมึกค่ะ
มาจ้ายั่วๆจ้ะ
แซ่บๆอะค่ะ
อืมพี่ดำอร่อยมาก มาเร็วมาเร็ว มาจ้ามาจ้า กินข้าวนอกบ้านเหมือนเดิมค่ะวันนี้ทาน นอกบ้านเหมือนเดิมค่ะนอกบ้าน <laughs> นอกบ้าน มาจ้า มาทานด้วยกันยั่วๆเลยค่ะ มาพี่ดำมาเร็วเร็ว อย่าเอาเลยแต่มันเยอะมามามาสักคำสองคำเร็ว มาตามาตา อืม ไม่ต้องไปอันนี้หรอกทุกวันนี้เขาบอก ฮะ เขาบอกโรคประจำถิ่นแล้วเรื่องปกติแล้ว
อร่อยมากเลยค่ะแซ่บๆเลย
นี่จ้าไส้กรอกยั่วๆเลยจ้ามาเพื่อนครับ อือหือแซ่บหลาย
ไส้กรอก
ตักไปกินก็ได้มาเร็ว นี่จ้ายั่วๆเลยจ้าอือหือ ทำกันบ้านค่ะ พี่เขาใฝ่เรียนค่ะ
แซ่บๆเลยครับ
อือหือ ยั่วๆจ้ะ
แซ่บๆครับ
มาจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะมาทานด้วยกันนะคะ
มาทานด้วยกันครับ
โมจ้าแม่บองปูนมาหบลงยมจ้าไงในสิบุกละห้องจ้า ซีมุกปเตียไดเดลจ้า บรรยากาศมันพลิงก็เลยซีบานจ้าบนลงตาพลิงก็ซีมันจ้า วันนี้บรรยากาศดีค่ะนั่งหน้าบ้านเหมือนเดิมค่ะ ฝนไม่ตก
ทานข้าว ทานข้าวนอกบ้านครับ
ฟังข้าวแล้ว <laughs> รสชาติเป็นไงเผ็ดไหม
เผ็ดอร่อยพอดีเลยครับ
แซ่บจังอือหือ
ครับ
เขาบอกว่าอีกสองวันฝนจะตก เราเลยต้องกินหน้าบ้านก่อนค่ะ เห็นว่าวันที่สามฝนจะตก วันนี้ก็เลย กินก่อนก่อนที่ฝนจะตกค่ะ มาจ้ายั่วๆจ้ะ
แซ่บๆเลยครับ
อือหือ ได้บรรยากาศค่ะอือหือ ครับ
ปลาหมึกแซ่บๆเลยครับ
ตำใส่ปลาหมึกใส่ลูกชิ้น ใส่ไส้กรอกจ้า
ใส่ข้าวโพดด้วยครับ
อือหือ
แซ่บๆเลยครับ แซ่บๆครับ
อือหือยั่วๆจ้ะ มามี่ ปลาหมึกจ้า อือหือ ชอบ อือหือ
อร่อยมากเลยค่ะ
ยั่วๆจ้ะ แซ่บหลาย ปลาหมึกยั่วๆจ้า อือหือ
อร่อยด้วยค่ะ
เตรียมตามพี่โต มาจ้า อือหือ แซ่บ
นี่ค่ะ ปลาหมึกแซ่บๆเลยค่ะ
อืมไส้กรอกยั่วๆจ้ะ แซ่บ
ค่ะ ค่ะ
น้ำมูกเริ่มไหลอะ
เผ็ดอ่ะ
ไม่หน่อย
ดื่มน้ำก่อนไหม
มา มาค่ะพี่โต
แซ่บเลยค่ะ
กินผักด้วยนะ
ค่ะ หายไป
มาส้มตำมามาส้มตำ <laughs> ไม่ตลก
แซ่บๆเลยครับ
คนในซอยค่ะเรียกคนในซอยทานด้วยค่ะ อืม จับ นะคะ ใช่ปะเขาพูดปะ
ไม่ไม่ได้ ไม่ค่ะ
อืม
มันก็ไม่กินหรอก แซ่บมากเลยครับ
อืมปลาหมึกยั่วๆเลยจ้ะ ตอนนี้สาวเมืองบัว channel กับน้องบิ๊กก็ไม่ไหวแล้วนะครับสุดท้ายเราก็ยอม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะใครที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่สิ่งดีๆโชคดีๆเข้ามาในครอบครัวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายโชคเจียโชคเจียโชคดีโชคดีค่ะ
ดีขอบคุณครับ